นี่จะพามาดูข้าว ข้าวหอมมะลิของเรานะครับ ผมสีรอบเดียวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่สีรอบเดียว ก็คือว่าเรามีโรงสีที่บ้านของเราเองนะ จะดูโรงสีนะครับ แต่ว่ามันพัด แกลบอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยละเอียดพอแล้วนะครับนู่นนะครับโรงสีครับ สีหนึ่งครั้งนะครับ สีหนึ่งครั้งมันก็ออกมาประมาณนี้ มันก็จะมีข้าวเปลือกผสมอยู่แล้วก็มี เศษใบหญ้าอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ไดร์เป่า ถ้าสีสองครั้งมันจะขาวเกินไปครับ มันขาวเกินไปสารอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะหลุดออกหมดนะครับ ผมก็จะเอาข้าวมา ใส่ตรงนี้ไว้แล้วก็เอาไดร์เป่าครับ นี่นะครับ ใส่ไปสองแก้วหรือสามแก้วก็ได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับการพัดข้าวสูตรใหม่นะครับ ยุคใหม่ครับ แต่ก่อนเขาใช้กระด้งพัดใช่ไหม รุ่นยายรุ่นแม่เขาใช้กระด้งพัด รุ่นผมนี่ใช้แดวไดเป่าเอา เดี๋ยวผมจะทำงานก่อนนะครับ